Hello guys สวัสดีทุกท่านเลยครับวันนี้อยู่กับเกม MechaBreak นั่นเองแล้ววันนี้เราจะมารีวิวตัว Falcon นั่นเองนะครับผมตัวนี้ Falcon เพราะว่าตอนเนี้ยเริ่มหลังๆแล้วเริ่มจะมีตัวที่ผมคิดว่ามันเล่นยากสำหรับผมอะ ยากมาก Falcon นี่ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับผมเล่นไม่เคยไม่เป็นนะไอตัวเนี้ย <laughs> ผมเล่นแบบ ลำบากมากผมพยายามศึกษาแล้วผมพยายามลองแล้วอะลองทุกวิธีทางแล้วแต่มันก็เล่นไม่ง่ายนะครับผมไม่เร็วเท่าแบบคนที่ช่ำๆอ่ะ คือมันต้องฝึกอย่างมากครับผมน่าจะใช้เวลานานอยู่กว่าจะฝึกตัวนี้ได้อะผมแบบ ใช้เวลานานมากเลย คือก็ Falcon ก็จะเป็นตัวประมาณนี้ครับรูปร่างแม่งนึกถึงวิลคิสในเรื่องคอสเอ็งเลย ใครรู้จักนี่ก็ไม่เด็กนะก็อายุเยอะพอสมควรนะวิลคิสแหละจากคอสเอ็งนะ หุ่นก็รูปร่างเพียวเพียวเพียวผอมบางนะก็ใช้ได้เลย ครับ แล้วก็เล่นค่อนข้างยากด้วย เพราะว่าตัวที่เหลืออีก 3-4 ตัวให้ 4-5 ตัวไม่ก็เล่นยากเหมือนกัน หนักแล้วกูคิดหนักเลยกูตอนนี้ โอเคไม่เสียเวลาแล้วไปเราลองไปรีวิวกันดีกว่าแบบรีวิวเบื้องต้นไป โอเคครับมาก็มาดูอาวุธของมันกันก่อนดีกว่ามา โอเคเราจะมีปืน auto cannon นะครับผมเพราะผมมันยิงทะลุจอเกราะได้อย่างรวดเร็วทำ damage ได้แบบสามารถ reload ได้ด้วยตัวเอง แล้วก็จะมี อีกอันนึงใน wing form ครับผมโอเคก็คือตัวปืนมันเป็นอย่างนี้ครับมันยิงช้าสังเกตว่ามันยิงช้านะครับมันยิงช้ามากเลยแต่ถ้าเรา เปลี่ยนเป็นโหมดการบิน ยิงไวมากครับ มันต่อเกราะไวมาก ก็คือถ้าเราอยู่โหมดการบินครับมันจะยิงแบบเร็วเร็วมากๆกระสุนก็ให้มาเยอะด้วย80นัด โอ้ใช้ได้เลยโอเคต่อไปก็พูดต่อไปก็เป็น light missile ครับผม มันยิงออกไปเป็น8นัดแล้วทำระเบิดใส่เป้าหมายนะครับผมคือกดคลิกขวาปึ้ม ทั้งหมด8นัดก็ยิงเข้าเสาเป้าหมายนะครับ แรงใช้ได้ค่อนข้างแรงใช้ได้ โอเค skill ต่อไป skill Recon Kit ก็คือ มันก็คือสแกนได้ครับไม่ง่ายง่ายๆเลยมันคือสแกน ตรวจจับเป้าหมายถ้าเราอยู่หลังกำแพงนี้แบบ ตรวจสอบเป้าหมายว่ามันอยู่ไหนเงี้ย เราจะเห็นศัตรู เอาไว้แก้ทางตัวนั้นลุคคามิได้ดีเลยครับไอตัวที่มันชอบล่องหนนะมันแก้ทางกันได้ดีเลยตัวล่องหนก็แพ้ทางพวก Falcon นะฮะ ประมาณนี้ ต่อไป skill 2ที่เราเห็นกันแล้วก็คือนี่ครับมันคือการโหมดการบิน เรากด spacebar เพื่อบินขึ้นนะครับกดalternate เพื่อบินลงนะครับ นั่นเองโอเค แล้วก็ skill สุดท้ายครับผม skill missile ถ้าเราอยู่ในโหมดการบินเราสามารถปล่อย missile ได้นะครับ ยิงโจมตีต่อเนื่องได้นะครับผมประมาณนี้ โอเคประมาณนี้นั่นเอง
Stabilizing.
ก็นี่คือ skill ทั้งหมดของตัว นี้นะครับส่วนทิปต่อไปเป็นทิปเล็กๆน้อยๆนะครับผมตัวของกับตัวการเล่นของตัวนี้คือมันจะมีหลายรูปแบบมากเลยอย่างเช่นถ้าเรากด shift Control S นะครับ shift Control S กด shift จะเป็นการพุ่งอย่างนี้นะใช่ไหมครับแต่ถ้าเรา shift Control S เนี่ยมันจะม้วนแป๊บนึงนะ เนี่ยมันม้วนหน้า ถ้ากด W ก็จะเป็นม้วนหลัง
Energy low.
ม้วนหน้าม้วนหลังอะไรอย่างเงี้ยครับ มันมีวิธีการใช้งานอยู่ซึ่งผมยังไม่ทำครับยังกดไม่ทำเท่าไหร่เพราะว่ามันพันนิ้ว
Stabilizing.
<laughs> มันพันนิ้วมือ แต่ที่ผมว่ามันใช้ได้ดีเลยก็คือไอ้ skill นี้ครับกด S S แล้วก็ alternate ครับเนี่ยย่อตัวอย่างนี้ มันทำให้เราแบบอยู่นิ่งๆได้ครับยิงศัตรูที่อยู่นิ่งๆได้เดี๋ยวลองดูนะ ทีกด2ปุ๊บ
Stabilizing.
โอเคงั้นเดี๋ยวบินใหม่นะ ปึ๊บกดที่2ปุ๊บกด Ctrl S นี่ยิงง่ายขึ้น เนี่ยโอเคยิงง่ายขึ้นเลยเนี่ย ว่า skill นี้เป็นไอตัวความสามารถนี้มันดีมากเลยกด S แล้วก็ alternate นะครับมันทำให้เรา อยู่กับที่แล้วก็ยิงตัวที่อยู่ที่เราอยากยิงง่ายขึ้น ประมาณนี้ นั่นเองซึ่งนั่นแหละส่วนใครที่ชอบตัวนี้ก็ลองไปฝึกดูครับมันเล่นยากนะแต่ว่าฝึกไปก็ได้อาจจะช่ำก็ได้ เพราะว่าผมเห็นคนเล่นคา Falcon อ่ะนิ้วแม่งแบบนิ้วแบบ พันมืออ่ะแบบ 9,000 มือพันกอจริงๆอ่ะแบบผมบอกสับไปมาโคตรไว
Stabilizing.
แล้วก็ถ้าเราอยู่ในโหมดการบินอย่างนี้ครับแล้วเราก็กดเลข2แล้วกด alternate มันจะเป็นการพุ่งลงทันทีอย่างนี้ใช่
Stabilizing.
นี่ก็ skill ทั้งหมดของตัว Falcon นะครับแม่งเยอะชิบหายเลยครับเยอะเยอะเหี้ย โอเคงั้นก็จบการ รีวิวเบื้องต้นเท่านี้ต่อไปเล่นจริงเลยดีกว่าไป อีกคนล็อก
Hurricane. Ready to strike. Falcon. Pilot proceeding on board.
อ๋อโอเคกูจะเกือบไปนึกว่าไม่ได้เล่น อ๋อเขาเตือนไว้ก่อนนะผมเล่นไม่เก่งนะตรงเนี้ยก็ ผมเล่นในที่เล่นได้นะครับไปดูคนอื่นอาจจะดีกว่าก็ได้นะครับผมแค่มารีวิวเฉย
Injecting coaxium particles. Pilot sync rate stable. Mind bridge initiated.
Eliminate all mercenaries in the Sky Fortress.
โอ้โหผมเกลียดด่านนี้ อ่ะ
The first squad to 8 kills wins the round.
ไอ้เหี้ยด่านที่ ต้องฆ่ากันให้ครบ
Secure 2 out of 3 rounds of attack to suppress the enemy forces.
8ตัวนี่ แม่งเป็นอะไร ที่เหี้ยมาก
Unavailable. Stabilizing. Insufficient ammo. Stabilizing.
Reloading. Stabilizing.
เอาสิมาดิ
Fire from front. Unavailable.
ยิงไม่สายใส่เลย
Reloading.
กูฆ่ามึงคนเดียวนี่แหละไอ้ห่ากูหมั่นไส้มานานแล้ว
Insufficient ammo. Stabilizing.
กดใส่รัวๆยัดกันรัวๆเลย
Weapon not ready. Energy low. Enemy down.
เรียบร้อย หมดเอาหมดพอดีเลย เดี๋ยวนะเติมแม็กก่อนเติมแม็กก่อน โอเค
Weapon not ready.
โอเคต่อเนื่องไปต่อเนื่องไป เติมนี้ก่อน
Stabilizing.
reload โอเคไปต่อ
Reloading. Stabilizing. Weapon not ready.
ถามกูทันนี้ ทางหรอก จับตัวกูได้มันใช้เวลา100 ปีเนาะ
Reloading.
พวกกูไม่ต่อตัวนั้นดีกว่ากูต่อตัวที่มันเลือดน้อยดีกว่าวะ ไม่งั้นไม่คุ้มอ่ะ
Charging required.
อุ้ยมันได้8ก่อนโอ้โห เย้ย แม่งเอ้ยเซ็ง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  ผมแม่งไม่น่าเลยว่ะผมว่าไม่ควรไปยิงไทเซล่า
Landing area confirmed.
เลยอะตัวมันถึกเกินอะ
The new round has begun.
Falcon มันน่าจะเก็บตัวแบบตัวบางมันจะดีกว่า
Fire control system unlocked.
อย่างอาควิล่าอย่างงี้อาควิล่ากับไอ้พวกนั้นอะ นั่นแหละ ตัวไหนบางๆก็วิ่งไปเก็บ
Weapon not ready.
ที่หายละ ก่อน
Stabilizing.
ก่อน หลบการโจมตีจากข้างบนฟ้าก่อน ถือละ
Target acquired. Fired from behind.
อุ๊ยโอ้โห ตัดโลคามิ
Assist.
โอ้ยแม่ง ที่ไหนวะ
Assist.
กี่ตัวละโอเค ตาย มีตัว ต้องฆ่าตัวอื่นให้ได้ ตอนนี้มัน7แล้วอะเราตามเยอะอยู่ หามุมดีๆก่อนแม่งเอ้ย ไม่เห็นอะ ขอหาดูกันหาศัตรูกัน อยู่ไหนวะ เอ๊ะทำไมมันเงียบแปลกๆไหนเอาเจอแล้วเจอแล้ว โอ้โหมันเป็ดแม่งเอ้ย ผมเกลียดด่านนี้ก็เพราะอย่างเงี้ยเวลาฆ่าได้มันจบไวมันยิ่งจบไวเกินอะ ทำเหี้ยไม่ได้เลย โคตรเกลียดเดธแมทนะใครฆ่าได้8ตัวก่อนชนะเนี่ยผมเกลียดมาก เป็นโหมดที่ไม่ควรมีอยู่ในเกมเนี่ย มีทำไมก็ไม่รู้ เป็นโหมดที่มันไม่ควรมีอย่างยิ่งเลย
MVP.
Panther's lance spreads through all evil.
โอเค
Advancing payload unavailable.
โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งเอ้ย แล้วใครจะรู้ว่า
Tactical camo drone will soon go. Signal console activated.
Will someone push the payload?
The payload is swiftly advancing.
Can someone push the payload?
ถ้าออกไปข้างนอกได้เมื่อไหร่ แล้วก็พวกมึงทำกูไม่ได้หรอก
Tricera, holding down the front.
Reloading.
อุ้ยไอ้เหี้ยแม่ง
Locked.
The payload needs protecting.
Assist. Console B activates in. Assist. Enemy down.
Ready to head to the console. Let's go.
Assist.
เอสสวย กูเจอ Falcon ฝั่งประตู
Subtask. Capture console B. Assist.
สวย เอกูเป็น support ได้อยู่ได้อยู่ sup ได้ sup ได้ ได้ละโอเค
Will someone push the payload?
Sigma console activated. The payload is swiftly advancing. Unavailable.
ไอ้เหี้ยโอ้โหสวยแล้วกู อ๋อ โอ้ยยังรอดยังรอด
Take it out. Payload needs protecting.
เย้ ย หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนชิบหาย เกือบไปแล้วมึง ไอ้เหี้ยบินต่ำเกินเกือบแล้วกู
Insufficient ammo.
The payload needs protecting.
บินกับบินโชว์กับหลังทำไมวะ ออกมารีชาร์จก่อน
Insufficient ammo.
The payload needs protecting.
เอาเหี้ยกระตุกกระตุกโอ้เชี่ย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 เหี้ยแล้วโอ้โอ้โอ้บินหลบก่อนเลยหลบก่อนไอ้น้อง
Insufficient energy.
Ready to head to the console.
เกือบตายไอ้เหี้ย
Let's go.
Energy low.
เติม energy ก่อน บินต่อไป
Target required. Subtask. Capture console C before the enemy.
ไม่มีใคร อยู่อ่ะ
Stabilizing.
โอ้โห
Insufficient ammo.
เรียบร้อยโอเค
Assist. Assist.
สวย อะไรก็ไม่ได้หรอก น้อง รีชาร์จก่อน คิดได้แล้ว
Assist.
ช่วยเหลือ
Push the payload.
กูนี่ assist เยอะเลย support ล้วนๆไอ้น้อง พี่ support เอง
Reloading. Assist.
บอกแล้วเดี๋ยวพี่ support เอง มันเป็นตัวสวนมันยิงเป็นตัวป่วนด้วยผมว่าเล่นเป็นตัวป่วน
The payload needs protecting.
มันกว่าอีกเยอะ เก็บ kill ก็ทำได้นะถ้า damage ไง damage ก็ถึงผมว่า damage ถึง เปิดสแกนแป๊บเปิดทำไมก็ไม่รู้เหมือนกัน
Target acquired.
โอเค ออดคอหาย
Insufficient ammo. Assist.
The payload needs protecting.
Stabilizing.
ชนะแล้วโอ้โหแมตช์นี้ คืนฟอร์มแล้วคืนฟอร์มแล้วเล่นได้ดีอยู่เล่นได้ดีอยู่เล่น support เนี่ย ป่วนฝั่งข้ามได้ดีจริง
The payload needs protecting.
ยิงหลบครับน้อง
Fire from right.
โอ้ยิงโดนอยู่โอ้ เฮ้กูอยู่ในนานอยู่เว้ยชนะแล้ว
The payload needs protecting.
เฮ้ยถือว่าใช้ได้ถือว่าตอนนี้ใช้ได้ไม่ถึงกับแย่มาก
Victory!
ก็ตัวมันก็เลยประมาณนี้แหละป่วนไปก่อกวนฝ่ายตรงข้ามนะครับก็ประมาณนี้แต่ผมไม่เล่นได้ไม่ดีเท่าไหร่เล่นได้ไม่ค่อยช่ำเท่าไหร่ มีคนได้เล่นได้ดีกว่าผมเยอะ นี่ไง S9 ช่วยเหลือการยิงล้วนๆ
MVP.
โอเคก็สำหรับการ
There's no escape from Stego's barrage.
รีวิวตัว Falcon ก็มีเท่านี้แหละครับก็ตัวมันก็เลยประมาณนี้นะ น่าจะประมาณนี้ แต่ผมว่าคนอื่นอาจจะเล่นได้ดีกว่าโอเคสำหรับตอนนี้ก็ขอตัวไปก่อนไว้เจอกันใหม่ใน part ในคลิปหน้าไม่รู้จะเป็นตัวอะไรต่อไปก็ลองดูก็ได้นะครับโอเคสำหรับ part นี้บ๊ายบายสวัสดีครับ See you next time guys บ๊ายบายนะจ๊ะแล้วเจอกันใหม่จ้า